เราไปเก็บตกคนกลุ่มนี้ก่อนนะครับว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนมีจํานวนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูครับว่าถ้าเกิดเขาสมมุติเขาเป็นคนยากจนแ้วเข้าเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการเขาก็ควรจะได้บัตรสวัสดิการไปเลยเพราะคนกลุ่มนี้ถ้าถูกรถูอะไรนะถ้ามีรายได้ไีถึงเกณฑ์มีอะไรเงี้ยต้องต้องมีใครว่าเขาเป็นคนยากจนคนที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วคนที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ควรเคยคนละคื่นเพราะคุณไม่มีเงินจะไปโกเคหรอกมันคนละคอนเซ็ปต์กันเลยนะครับก็ ถ้าเราหาตัวตนให้เจอก่อนซึ่งเป็นเรื่องดีนะก็ไปหาตัวตนที่เจอถ้าเหมาะกับบัตรสวัสดิการก็ก็เข้าบัตรสวัสดิการไปเลยเดี๋ยวเราจะลงทะเบียนเร็วนี้อยู่แล้วแปลว่าเราจะทำควบคู่กับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการใช่ไหมคะใช่ครับ เรียมลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการสําหรับรายใหม่ทั่วประเทศใครที่รอคอยการลงทะเบียนทําบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ฟังด่วนเลยค่ะและเดินหน้าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2ไปพร้อมๆกันซึ่งทําให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนจะเข้าถึงสวัสดิการจากทางภาครัฐได้ง่ายขึ้นโดยจะมีการเปิดช่องทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและก็ในส่วนของกลุ่ม ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่หมฟังด่วนส่วนรายเก่าข่าวดีมากๆเลยไม่ต้องลงทะเบียนแต่จะนำรายชื่อไปคัดกรองว่าท่านจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี2569หรือไม่เงื่อนไขหลักเกณฑ์ฟังด่วนเลยค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผม้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยตอนนี้ค่ะ ในส่วนของการเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนจากทางกระทรวงการคลังสําหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิัสริการแห่งรัฐรายใหม่นะคะซึ่งจะมีการแบ่งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มเดิมที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว14.5ล้านคนค่ะใช้จ่ายผ่านบัตรประจําตัวประชาชนในปัจจุบันไม่ต้องลงทะเบียนใหม่โดยทางรัฐบาลจะนําข้อมูลไปพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่ทุกคนเลยนะคะหากใครได้สิทธิ์ก็ใช้จ่ายแบบจุกๆไม่มีสะดุดใครไม่ได้ รับสิทธ์ก็ถือว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสิการแห่งรัฐในปี2569นั่นเองค่ะส่วนรายใหม่ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการหรือว่าลงทะเบียนไปแล้วพลาดสิทธิ์ในครั้งที่ผ่านมาก็สามารถมาลงทะเบียนใหม่แล้วก็เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะคะ เตรียมความพร้อมคุณสมบัติดังนี้เบื้องต้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะคุณผู้ชม1ท่านต้องมีสัญชาติไทยอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้ไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อคนต่อปีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อคนต่อปีมีทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อคนต่อปีไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ยาตามที่ทางกระทรวงการคลังเขากําหนดต้องไม่มีบัตรเครดิตแล้วก็วงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมกันแล้วไม่เกิน1.5ล้านบาท